สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ และนี่ก็คือเกม HAY DAY สำหรับในคลิปนี้พี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการแข่งม้านะคะทุกคนใครที่ยังไม่เข้าใจอะไรยังไงตรงไหน ถ้าในคลิปนี้พี่ยังไม่พูดถึงก็ให้คอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ แต่พี่จะพูดแบบ ตั้งแต่หลักๆไปจนถึงแบบนู่นเลยนะคะ เอาที่สุดที่พี่จะพอรู้ได้แล้วก็จะพอที่จะช่วยได้สำหรับคนที่ไม่เคยแข่งม้าเลย แล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าจะต้องทำอะไรยังไงนะคะทุกคน การแข่งม้านะคะ พี่จะต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าจะมีการแข่งทุกวีคหรือทุกสัปดาห์นะคะ ทุกคนก็ เข้ามา รับ เขาเรียกว่าอะไร เข้ามาทำ เข้าไปแข่งม้ากับเพื่อนๆแล้วกันนะคะ จะบอกได้เลยว่า จบทุกสัปดาห์แล้วก็เริ่มใหม่ทุกสัปดาห์อะไรประมาณนั้นนะคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยก็มีการแข่งม้าเกิดขึ้นอยู่นะคะ ซึ่งเป็นผลดีที่พี่จะรีวิวการแข่งม้าให้น้องๆทุกคนได้ดูกันนะคะ อันดับแรกนะคะ คลิกเข้าไปเนี่ยตรงที่ม้าวิ่งอยู่เนี่ยคลิกเข้าไป ลักษณะของการที่เราสามารถเข้าร่วมการแข่งม้าได้คือก็จะขึ้นอะไรแบบนี้นะคะทุกคนนี่ บางครั้งนะคะถ้าน้องๆคลิกไปแล้วเนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งม้าได้เนี่ยหมายความว่าเราเข้าร่วมไม่ทันนะคะ หรือว่าเราไม่เคยทำเลยนะคะ ก็พี่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะคะก็หาโอกาสที่จะสามารถเข้าไปร่วมได้ลักษณะประมาณนี้นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นการแข่งม้าจับกระต่ายนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะคะ การแข่งม้าจับกระต่ายเนี่ยกับการแข่งม้ากับ ละแวกบ้านอื่นเนี่ยก็คือ ไม่เหมือนกันนะคะทุกคนไม่เหมือนกันยังไง ขี้เกียจอ่านเดี๋ยวไปอ่านให้ฟัง ทุกคนเห็นเครื่องหมายคำถามด้านบนไหมคะ ด้านบนหัวกระต่าย เขามีไว้สำหรับคนที่สงสัย เรามีคำถามในหัวเรากดเข้าไปที่เครื่องหมายคำถาม และ อาจจะช่วยหลายๆคนนะคะที่มีคำถามมากมายนะคะ อาจจะตรงกับที่เขาบอกหรือว่าอาจจะไม่ตรงบ้างนะคะ ก็กดเข้าไปดูเผื่อจะมีสิ่งที่ตัวเองสงสัยนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะกดเข้าไป และพี่จะพาไปดูว่าการแข่งม้าจับกระต่ายนั้นคืออะไร และการแข่งม้ากับละแวกบ้านอื่นเนี่ยนะมันเป็นยังไงนะคะ มาใครขี้เกียจอ่านเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ทุกคนได้ฟังนะคะทุกคน กฎพิเศษของการแข่งม้านะคะ คือเขามีให้อ่านเขามีให้ดูก็ต้องดูก็ต้องอ่านนะคะ ไม่ใช่ว่าเราแบบจะไม่สนใจอะไรเลยแล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าแข่งม้ายังไงทำภารกิจยังไงไม่เข้าใจนู่นนี่นั่นนะคะ มีให้อ่านเราก็ต้องเปิดใจอ่านนิดนึงนะคะ เอาไว้อ่านสัก10รอบไม่เข้าใจตรงไหนก็ค่อยว่ากันใหม่แล้วกันนะคะ อย่างน้อยก็ขอให้เราได้อ่านนะคะ มา การแข่งม้านะคะ คือการแข่งม้าจับกระต่ายเนี่ย ก็คือแบบความที่แตกต่างจากการแข่งม้าธรรมดาเนี่ย มีอะไรบ้างดังต่อไปนี้นะคะ 1. ไม่ต้องแข่งขันกับละแวกบ้านอื่น แข่งขันกับจิตใจ แข่งขันกับตัวเราเองนะคะ ทุกคนว่าเราจะทำออเดอร์ได้ไหมนะคะ คือแข่งกับตัวเองว่างั้นเถอะ ไม่ได้แข่งกับใครเลยนะคะ ไม่มีม้ามาวิ่งแข่งกับบ้านอื่นนะคะ แข่งกับบ้านอื่นไปก็เหมือนกับว่าไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ข้อที่2นะคะ กองภารกิจเนี่ยให้ทำได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ใครจะไม่หลับไม่นอนก็สามารถทำได้ตลอดนะคะ สำหรับการแข่งม้าจับกระต่ายนะคะ ต่อไปนะคะ ภารกิจทั้งหมดเนี่ยจะเป็นภารกิจง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆสุดชิลเหมือนชื่อเขานะคะ จับกระต่ายสุดชิลนะคะ ก็คือแบบปลูกอันนี้10ต้น เก็บอันนั้น30 นู่นนี่นั่นนะคะ ถ้าใครเคยแข่งม้ากับละแวกบ้านอื่นเนี่ย เราจะรู้เลยว่าภารกิจที่ยากๆมันเป็นยังไงนะคะ แบบว่า ทำภารกิจช่วยฝั่งผู้มาเยือน 30 คนอย่างเงี้ย คือมันเป็นเรื่องที่ยากนะคะ ยากมากๆสำหรับแบบคนที่จะทำนะคะ ซึ่ง ถ้าละแวกบ้านไหนเนี่ยเลือก แบบว่าเลือกภารกิจเยอะๆหน่อยเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่ช้าแล้วก็อาจจะไม่ทันละแวกบ้านอื่นนะคะ ละแวกบ้านอื่นเขาก็อาจจะชนะไป สมมติว่าเราฉีกทิ้งเราก็ต้องใช้เวลาในการรอ สมมติว่าเราเจอภารกิจที่ยากๆ ไม่มีใครทำได้ เราก็จำใจที่จะต้องฉีก เมื่อฉีกไปก็ใช้เวลารอ คือการแข่งม้ากับละแวกบ้านอื่นเนี่ย มันก็เป็น คือมันมีแต่ภารกิจยากๆไงคะ ก็จะมีเศษภารกิจที่ง่ายๆหน่อย 2-3 ภารกิจก็แย่งกันกินหัวกันไปแล้วบางทีเราอาจจะไม่ทันแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างมาให้ฟังนะคะ ต่อไป กองภารกิจมีภารกิจแบบเดียวกัน 5 ภารกิจให้ผู้เล่นต่างได้เลือกทำ ก็คือภารกิจง่ายๆอ่ะ แบบว่า เหมือนที่พี่พูดไปเมื่อกี้ก็คือการแข่งม้ากับละแวกบ้านอื่น คือมีภารกิจง่ายๆแค่ไม่กี่ภารกิจแล้วเราก็ฉีก แย่งภารกิจกันแย่งกินหัวกันนะคะ ซึ่ง มันก็ไม่ใช่ว่าภารกิจง่ายๆจะมาได้บ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือเนี่ยเขาถึงบอกว่าการแข่งม้าจับกระต่ายเนี่ยเขามีภารกิจง่ายๆซ้ำๆกันเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดให้เราเลือกทำนะคะ ไม่ต้องกินหัวกันอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปเมื่อภารกิจเสร็จสิ้นผู้เล่นทิ้งภารกิจ ภารกิจนั้นจะกลับมาที่กองให้ผู้เลือกได้เลือกอีกครั้ง หมายความว่า เรา จะเลือกภารกิจไปและทำจนสำเร็จ แล้วก็หายไปก็ไม่ได้หายไปเลยเหมือนแข่งม้าธรรมดานะคะ แข่งลีกอะแข่งลีกกับละแวกบ้านอื่น ก็คือจะหายไปเลย แต่อันนี้ทำเสร็จแล้วก็กลับเข้ามาได้เลือกได้อีกนะคะ ก็คือถึงจะฉีกทิ้งก็กลับมาได้อีกเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนแบบนี้ อันนี้ก็คือ ข้อแตกต่างของการแข่งม้าแชมเปี้ยนลีกกับการแข่งม้าจับกระต่ายสุดชิลนะคะทุกคนถ้าพี่เลือกได้พี่ก็อยากทำอันนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วพี่ก็ไม่ค่อยแข่งม้าแชมเปี้ยนลีกสักเท่าไหร่นะคะทุกคนคือพี่ไม่เอานะคะ พี่ say no ต่อไปเรามาดูคู่มือค่ะ คู่มือตัวนี้ก็คือเป็นรางวัลที่เราจะได้รับเมื่อเราแข่งม้าเสร็จ ไม่ว่าจะเป็นม้าลีกหรือว่าม้าจับกระต่าย ก็จะได้รับเหมือนกัน ถามว่าแล้วไอ้ช่องพวกนี้ทำไมเราเปิดแค่3มีกี่ช่องทำไมมันไม่เปิดให้หมดล่ะพี่ พี่ก็คิดว่าเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังในความเข้าใจพี่ในระดับหนึ่งนะคะทุกคน คือการที่จะเปิดได้ทุกช่องเนี่ย 1 คนในบ้านเราต้องเข้ามาแข่งกันเยอะๆ และไม่ใช่ว่าเข้ามาแข่งแล้วทำบ้างไม่ทำบ้างนะคะ ทำภารกิจเดียวแล้วหายไปเลยแบบนี้ก็ไม่ใช่นะ เราต้องทำเป็นประจำและสม่ำเสมอทุกอาทิตย์ คือภารกิจนี้เสร็จต่อด้วยภารกิจนี้ต่อด้วยภารกิจนี้ จนกว่าจะหมดภารกิจให้ทำค่อยหยุดทำ แล้วก็ทุกๆคนต้องทำเท่ากัน ต้องทำแบบสม่ำเสมอไม่เอาเปรียบเพื่อน คะแนนในการที่เขาจะไปแบบหารเนี่ย ที่จะมาเปิดช่องของรางวัลเนี่ย ก็จะมากขึ้น แต่ถ้าเข้ามา10คน ทำอยู่3คน 3คนที่ทำคะแนนได้ 30,000 มาหาร 10 มันก็เปิดช่องได้น้อยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็จะต้องเข้ามาเยอะๆ ก็ต้องทำทุกคน ถ้าใครไม่ทำก็ดีดออกไปนะคะทุกคน เพื่อที่จะให้คะแนนที่หารออกมาแล้วเนี่ย มันยังเป็นคะแนนที่เยอะอยู่นะคะ แบบนี้นะ เข้าใจไหมทุกคน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็การที่เราแข่งม้าเนี่ย ทุกๆคนจะต้องทำสม่ำเสมอทุกๆอาทิตย์ ทุกๆวีคติดต่อกันประมาณ 3-4 อาทิตย์นะคะทุกคน แบบนี้ แล้วช่องก็จะเปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตามคะแนนที่เขาหารออกมาได้ ตามคะแนนที่คนในบ้านเรานั้นทำนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนในอันนี้นะคะ ส่วนวิธีรับรางวัลเนี่ย สมมุติว่าเราเจอสิ่งที่ไม่พอใจ นี่นะคะ จิ้มไป สลับรางวัลใหม่ มันก็จะเรนดอมใหม่นะคะทุกคน นี่ ก็คือในช่องแรก ดูนะ ในช่องแรกเลือกเลื่อย เลือกไม้ ในช่องที่1 เลือกขวาน ไม่พอใจสลับใหม่ดีกว่า แล้วก็สามารถสลับได้ เราสลับได้ตลอดจนกว่าเราจะไปกดรับรางวัลนะคะทุกคน แต่ว่าการสลับนั้นเราก็ต้องใช้ 5 เพชรนะคะทุกคน ก็คิดดูดีๆแล้วกันนะคะ ได้อะไรก็เอาไปเถอะเนาะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ เรามาดูคู่มือที่1 คู่มือที่1นั้นอะไรที่ง่ายมากนะคะ เป็นการที่เราไปดูภารกิจที่เราต้องการที่จะทำ สมมุติเราเลือกภารกิจเก็บไข่มานี้นะคะ แล้วก็กดข้างล่างเพื่อรับภารกิจ ถ้ากดมาแล้วไม่รับภารกิจก็ทำไม่ได้เด้อ กดมาแล้วรับภารกิจด้านล่าง จากนั้นก็ไปหาเก็บไข่ตามอัธยาศัยให้ครบตามที่ภารกิจเขาต้องการนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะทุกคน เท่านี้จริงๆ มีอะไรอีกไหม มีอะไรที่พี่ต้องพูดอีกไหม มีอะไรที่มีใครสงสัยอีกไหม พี่ต้องพูดตรงไหนอีก การแข่งม้าจับกระต่ายนี่พี่ก็ ไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ในคู่มือเขาก็ไม่เห็นบอกว่าการแข่งม้าจับกระต่ายแล้วเราจะได้กระต่ายนะคะ อาจจะเป็นแค่ชื่อหรือ อะไรยังไงพี่ก็ไม่รู้ แต่เท่าที่พี่เคยแข่ง พี่ก็ไม่เคยได้กระต่ายนะคะทุกคน มันอาจจะเป็นแค่ชื่อนะคะน้องๆทุกคน กระต่ายเนี่ยเราต้องไปหา บัตรกำนัลเพื่อที่จะไปซื้อน้องกระตุยมานะคะทุกคน ไม่ใช่จะมาวิ่งจับกระต่ายแล้วจะได้กระต่ายไปเลี้ยง อันนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะ โอเค ถ้าใครสงสัยตรงไหนนะคะคอมเมนต์ถามพี่มาก็ได้ หรือไม่นะคะ เหมือนที่พี่ได้บอกไปตอนต้นคลิป เมื่อมีคำถาม เห็นเครื่องหมายคำถามไหม กดเข้าไปแล้วค่อยๆอ่านทีละ 1 2 3 เนี่ย เขามี 7 ขั้นตอนทั้งหมดให้อ่าน เราอ่านทั้งหมดเพื่อทำความเข้าใจ เพื่อที่เราจะได้ไม่เกิด คำถามขึ้นมาในใจนะคะ ว่าทำยังไงฉันทำไม่เป็นนู่นนี่นั่น อ่านก่อนให้เข้าใจนะคะทุกคน โอเคนะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่ก็คงจะต้องขอตัวลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ใน EP หน้าละกันนะคะทุกคน สำหรับใน EP นี้เนี่ย พี่ขอตัวไปปลูกข้าวโพดแป๊บนะคะทุกคน นี่นะคะ กดแล้วก็อย่าลืมกดด้านล่างเนี่ย ตรงจดหมายเนี่ย ตรงขนนกขนเป็ดเนี่ย เพื่อ ทำภารกิจนะคะ ไม่ใช่กดรับไปแล้ว แล้วก็แบบ อ่ะ ฉันรับแล้ว ไปเก็บข้าวโพดดีกว่า แบบนี้ไม่ได้นะคะทุกคน มันก็จะยังไม่ทำภารกิจนะคะ กดแล้วเนี่ย ก็จะต้องกดด้านล่างด้วยนะเนี่ย กดเพื่อเริ่มทำภารกิจแบบนี้นะคะ โอเคไหม ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะทุกคน สำหรับ EP นี้พี่คงจะต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มา แต่ถ้าใครไม่อ่านเดี๋ยวพี่จะด่าให้นะ เดี๋ยวจะโดนนะคะ เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวพี่จะดุให้นะคะ <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนทุกคน อย่าเพิ่งไป นี่นะคะช่องในการรับรางวัลนะคะ ที่พี่พูดไปเนี่ยมันก็ใช่อยู่นะคะ แต่อันนี้พี่จะให้ดูคะแนนนะคะว่าเมื่อหารออกมาแล้วได้เท่านี้เนี่ยมันก็จะเปิดเท่านี้สมมติ 10 คนคะแนนหารออกมาได้ 335 หรือว่า เป็นคะแนนที่ในการที่เราแข่งม้าได้นะคะ ได้ถึงแค่เนี้ยมันก็เปิดแค่ช่องเดียวใช่ไหม ก็คือสมมุติเราแข่งด้วยกัน 10 คน คะแนนเราปังมากปังไม่ไหวปังแบบ 5-6 พันถึงหมื่นอะไรเงี้ยมันก็เปิดมาแบบเนี่ยเป็น 10 แบบเดี๋ยวนะพี่นับกี่ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 10 16 16 17 ช่องนะคะทุกคนแต่ว่าคะแนนของเรานะคะที่เราทำเนี่ยมันก็จะต้องแบบว่าเนี่ยมาจนถึง 12,429 ถ้าเป็นการแข่งม้าจับกระต่ายเนี่ยก็คือแข่งกับคนในละแวกเพื่อนบ้านหรือว่าแข่งกับตัวเองนะคะทุกคนเนี่ยอย่างนี้นะคะ สมมติใน1ออเดอร์ เขาบอกว่าถ้าเราแข่งเสร็จ เก็บข้าวโพดเนี่ยเสร็จ 61 แปลงเนี่ยเราก็จะได้คะแนนในการแข่งม้าเนี่ย50 คะแนนใช่ไหม ทุกอย่างก็คือ 50 50 หมดเลยอะทุกคน 50 สมมุติเราทำได้ 5 ภารกิจ 5 ภารกิจก็ ปาเข้าไป โอ้ย 5 ภารกิจก็แค่แบบว่า 100 200 250 เองอะทุกคน มันต้องมีคนทำช่วยไหมพี่ว่า คือทุก เอ้ย อะไรอะพี่งงนะเนี่ย อันนี้ได้ 50 อันนี้ก็ได้ 50 อันนี้ก็ได้ 50 50 แล้วคะแนนน่ะ มันจะถึงหมื่นได้ยังไงอะ มันก็ต้องถึงแค่แบบ 100 200 แค่ 250 เองอะ แค่ช่องแรกก็ยังเปิดไม่ได้เลยอะทุกคน อ๋อ หรือว่าภารกิจที่เราจะต้องทำเนี่ย เขาให้เวลาเรา 1 วันกับอีก 11 ชั่วโมง แปลว่าถ้าเราทำเสร็จทั้ง 5 แล้วเราจะได้ภารกิจใหม่ไหม อ๋อ นี่ไงทุกคน อันนี้มันเป็นโควต้ารายวันนะคะ ถูกต้องแล้วนะ โควต้ารายวันตอนนี้มี 5 นะคะ เป็นในทุกๆวัน สมมติวันนี้เราทำเสร็จทั้ง 5 แล้วใช่ไหม แล้วก็เก็บไว้ 250 คะแนน แล้ววันพรุ่งนี้เราก็มาทำอีก 5 นะคะ แล้วก็เป็นคะแนนบวกบวกบวกกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน โดยเขาจะให้ คือเวลาแค่ 1 วันกับ 11 ชั่วโมงอะ แล้วมันทันเหรอ?
คุณสามารถเพิ่มได้อีก1ภารกิจเมื่อโควต้ารายวันของคุณ โควต้ารายวันจะรีเซ็ตใน3ชั่วโมง อ๋อ โอเคทุกคน เอาใหม่ อันนี้คือ5ภารกิจเนี้ยเป็นโควต้ารายวัน คือเมื่อเราทำไป 2-3 ภารกิจแล้วเนี่ย ผ่านไปประมาณ3ชั่วโมง5นาที เขาก็จะรีเซ็ตใหม่เพื่อให้เรารับภารกิจได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคะแนนเรามันก็จะวิ่งอยู่นะคะทุกคน แต่พี่บอกได้เลย ไม่มีทางไปถึงหรอกนู่นอะ 10,000 อะ มันจะถึงได้ไงอะ มันจะถึงได้ยังไงทุกคน พี่ว่าอย่างเก่งนะ ไม่เกิน4ช่อง นี่ก็คือการที่เราแข่งกับตัวเองนะคะ เราไม่ต้องไปพูดว่าใครไม่แข่งช่วยเรา คนนู้นไม่แข่งคนนี้ไม่แข่งนะคะ คะแนนนี้แค่เราคนเดียวนะคะ แล้วก็การแข่งม้าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย คะแนนต้องช่วยกันนะคะทุกคน ฉันได้300 เธอได้300 บวกกันเป็น600 แล้วก็ทะยานทะยานขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครเข้ามาแล้วไม่ช่วยเพื่อนก็เตะออกไปนะคะ ให้คะแนนหารแล้วมันได้เยอะที่สุดนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคเข้าใจนะ ผมว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วจริงๆ ไปแล้วจริงๆค่ะ บ๊ายบาย